เราพัฒนาตนเองผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ เป็นเรื่องธรรมดา แม้พระโพธิสัตว์สร้างบารมีมาเนี่ยฮะ ก็ต้องสร้างหลายๆภพหลายๆชาติกว่าจะเต็มรอบ ทานศีล เนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา เป็นบารมีอุปปารมีปรัตถบารมี บางชาติสละเลือดเนื้อนะ บางชาติสละชีวิตนะเพื่อสร้างทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา นี่จนกระทั่งสร้างเต็มรอบได้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังเช่นนะฮะ พระพุทธเจ้าในยุคปัจจุบันของเราที่ผมกล่าวไป EP เมื่อวานนะฮะ สร้างพระบารมีสี่อสงไขยแสนกัปครับ ได้รับการพยากรณ์ครั้งแรกจากพระพุทธเจ้าพระนามว่าพุทธทีปังกร สมัยนั้นเป็นสุเมธดาบส ท่านเกิดในสกุลพราหมณ์นะฮะ แต่ท่านก็ฉุกคิดเลยปัญญา ท่านเมื่อท่านถึงคราวตอนนั้นญาติพี่น้องตุยไปหมดแล้ว เขาก็ถามใครจะรับสมบัติอ๋อสุเมธ สุเมธพราหมณ์เนี่ยนะ เขาก็ถามว่าสมบัตินี่เป็นของใครอ่ะเป็นของปู่ย่าตายายตาทวด อ้าวเราตกมาทำไมตกถึงเราก็เป็นสมบัติเขาตุยไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ แค่นี้ท่านได้ปัญญาแล้วฮะ สมบัติในโลกอยู่ในโลกนะฮะไม่ตามไปไม่ได้ในภพหน้า ท่านออกบวชนะเป็นดาบสนะฮะ ดาบสเป็นดาบส ในยุคสมัยนั้นนะฮะพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรฮะ วันหนึ่งพระองค์เสด็จพร้อมด้วยภิกษุมา คนเขาก็มีศรัทธากันทำถางทางให้เรียบร้อยเฮีย มาถึงสุเมธดาบสมีศรัทธาแล้วออกบวชตอนนั้นสละสมบัติแจกจ่ายหมดออกบวชละเพราะว่าไม่เป็นสาระละสมบัติเนี่ยมันอยู่ในโลกนี้ตามเราไปไม่ได้เอาสมบัติภายในเนี่ย เขาก็จัดถนนมาต้อนรับพระพุทธทีปังกรพร้อมพระภิกษุ มาเป็นแถวเลย สุเมธก็จองไว้ที่หนึ่งเหมือนกัน แต่จองไม่ทันที่เรียบๆเขาจองหมดไปเจอที่ล่องน้ำ สุเมธดาบสนี่นะฮะ เห็นอย่างนี้แล้วก็ยังไงครับ ทำไม่ทันแล้ว พระพุทธองค์พระพุทธทีปังกรเสด็จมาจะถึงแล้วฮะนอนเลยฮะ บางท่านเรียกว่ากราบแบบอัสดางคประดิษฐ์คือ ประดิษฐ์ด้วยองค์แปด คือนอนราบไปเลยที่เรากราบเบญจางคประดิษฐ์เนี่ยเข่าสองศอกสองหน้าผากหนึ่งแตะพื้นเนี่ยนี่อัสดางแล้ว ให้พระพุทธทีปังกรพระภิกษุสาวกเดินไปฮะ หลายร้อยรูป นั่นแหละครับ เป็นปฐม แห่งพุทธเจ้า ในยุคปัจจุบันนี้คือพระสมณโคดมเนี่ย ท่านอธิษฐานเลยว่าขอเนี่ยศรัทธาในพระพุทธเจ้าขอให้ เรียกว่าพุทโธโหมิอนาคเตนะขอให้ข้าพเจ้าเป็นพุทธเจ้าในอนาคต พุทธองค์ผ่านไปก็แย้มพระโอษฐ์ พุทธอุปัฏฐากก็ถามว่า พุทธิปังกรก็เลยบอกว่า ดาบสผู้นี้ นับจากนี้ไปสี่อสงไขยแสนกัปจะได้เป็นพระเจ้าพระนามว่าสัมโคดม หรือว่าโคตมะ เนี่ยฮะ นับถอยหลังไปนี่นะฮะ 2,567 ปีบวกอีก 80 ฮะ ท่านประสูติ ปัจจุบันคือประเทศเนปาลนะ ชายแดนภาคเหนือของอินเดีย ผมไปมาแล้วฮะ ไปเห็นมาแล้วฮะ ท่านประสูติ พุทธองค์จะประสูติขึ้นมาเนี่ย ชาติสุดท้ายก่อนที่จะประสูติในมนุษย์เนี่ย เกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ย ต้อง คนบอกเล่ามนุษย์เนี่ย เป็นภูมิที่สร้างบุญบารมีได้อย่างดีเยี่ยม พระพุทธเจ้าไม่ปรากฏว่าเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมนะ หรือประเภทอื่นไม่มีฮะ เป็นมนุษย์ หลวงพ่อพุทธทาสท่านกล่าวไว้เลยนะ มนุสโสเนี่ย มนะบทอุสยะ หรือว่ามนะบทอุโส แปลว่าผู้มีใจสูง เป็นมนุษย์เป็นได้ที่ใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ถ้ามีครบคนเรียกมนุษย์สา นี่ มนุษย์ พุทธองค์เนี่ยฮะ ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์นะฮะ เป็นเทวดาอยู่สวรรค์ชั้นที่ 4 คือสวรรค์ชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นนี้เป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ของผู้สร้างบารมีที่จะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าในอนาคต เมื่อบารมีเต็มรอบครบ 30 ทัศเนี่ยนะ เมื่อก่อนจะเกิดเรียกว่าส่องวิโลกนะ คือดูเลย เลือกได้เลยนะ มีบารมีเลือกเกิดได้นะฮะ ถ้าบารมีเต็มที่อะ ใครบอกเลือกเกิดไม่ได้ เลือกได้นะ ก็เลือกที่ที่เจริญในสมัยนั้น นับถอยหลังไปเนี่ย 2567 บวก 80 เนี่ยฮะ ยุคนั้นใครเขานิยมใคร เขาก็นิยมเอาวรรณะกษัตริย์ สมัยนั้นจะมีสี่วรรณะ กษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร ศูทร